สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit t e l l a ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหวดรักเข้ากลางใจใน อี พี ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ผู้จัดการลู่ซึ่งเป็นผู้จัดการของทีมฝ่ายตรงข้ามได้เข้ามาคุยกับโยอัน ซานชวนจึงมองด้วยความรู้สึกหึงหวง เมื่อโค้ชบอกให้พักเบรกห้านาที เขาไม่รีรอที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในบทสนทนาของทั้งคู่ โยอันดูออกว่าเขาหึงเธอ แต่ผู้จัดการลู่ไม่เอะใจสักนิด เมื่อจางเหยียนมาเขาเรียกทุกคนรวมทีม พูดคุยปลุกพลังให้ทุกคนฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ แถมยังแนะนำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าซานชวน คือคนที่เปลี่ยนจากแบดมินตันมาเป็นเทนนิสเพราะฉะนั้นหวังว่าฝ่ายตรงข้ามจะออมมือให้เขาหน่อย แน่นอนว่าสายตาที่ถูกส่งมาจากทีมตรงข้ามคือการดูถูก หลังการซ้อมจบลง เจียวเจียวขอคุยกับซานชวน เขาถามซานชวนอย่างตรงไปตรงมาว่าจีบโยอันอยู่หรือเปล่า ซานชวนตอบว่าใช่ สารภาพรักและถูกปฏิเสธมาแล้วด้วย เจียวเจียวจึงตบมือให้ซานชวน เพราะความใจกล้าของเขา เชียร์ให้ซานชวนจีบโยอันเต็มที่ อีกทั้งเจียวเจียวบอกว่าเขาจะช่วยเก็บความลับเรื่องนี้ให้ เย็นของวันนี้มีงานเลี้ยงระหว่างสองทีมถูกจัดขึ้น ผู้จัดการลู่พยายามเข้าหาโยอัน เขาพูดมากจนเธอรู้สึกรำคาญ ซานชวนมองด้วยความหึงหวงก่อนจะลากตัวโยอันไปเดินเล่นที่ชายหาดด้วยกัน โยอันบอกว่าเธอรู้สึกรำคาญผู้จัดการลู่มาก เธอไม่ชอบคนพูดมาก ซานชวนจึงพูดน้อยลงและถามเธอว่านอกจากไม่ชอบคนพูดมากแล้ว เธอยังไม่ชอบอะไรอีกโยอันตอบว่าคนมองโลกแคบคนขี้หึง ซานชวนรู้สึกเหมือนเธอกำลังแซะเขาอยู่ โยอันส่งยิ้มให้เขา ทั้งสองนั่งพูดคุยหยอกล้อกันไปมาอยู่สองคน วันต่อมาเจียวเจียวเปิดโอกาสให้ซานชวนได้อยู่กับโยอันในตอนที่ทานมื้อเช้า ซานชวนแบ่งน่องไก่ให้โยอันและตักปลามากินแทน เขาจำได้เมื่อคืนเธอบอกว่าเธอชอบผู้ชายที่กินปลา แต่เรื่องมันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด เพราะก้างปลาดันติดคอเขา ลำบากโยอันต้องพาซานชวนไปพบหมอ ซานชวนขายหน้ามาก โยอันพูดกับซานชวนว่ากินปลาไม่เป็นยังจะกินอีกซานชวนตอบว่าก็โยอันชอบผู้ชายกินปลาไม่ใช่หรือไง โยอันบอกว่าเธอชอบผู้ชายกินปลา แต่ไม่ได้ชอบผู้ชายที่กินปลาแล้วก้างติดคอ เพราะฉะนั้นไปจดจ่อกับการฝึกซ้อมดีกว่า โยอันลากซานชวนไปซ้อม ทุกคนในสโมสรยังสเปซตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป ฝีมือของทุกคนพัฒนาเร็วมากทางบ้านเจียวเจียวนั้น แม่ของเขาอยากคุยเรื่องหย่ากับประธานเจียง แต่อีกฝ่ายกลับไม่มีเวลาให้แม้แต่น้อย ทุกๆวันยังคงเห็นงานสำคัญกว่าครอบครัว วันนี้ประธานเจียงถูกสอบ มีคนร้องเรียนว่าเขาเปิดสโมสรเทนนิสเพื่อลูกชาย และยังรับสินบนอีกขณะเดียวกันทางด้านซานชวน พวกเขาก็ยังคงฝึกซ้อมกันอย่างเช่นเคย โยอันเช็คอันดับคะแนนสะสมของเจียวเจียวจากการแข่งขันคราวก่อน ผลปรากฏออกมาว่าเจียวเจียวติดอันดับ เก้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อย นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ทุกคนพากันดีใจร้องเฮลั่น ลากตัวจางเหยียนที่ขู่เข็นให้พวกเขาฝึกซ้อมหลายวันมานี้ลงทะเล บรรยากาศสนุกสนานกันมาก อีกทั้งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเขาจะเก็บตัวอยู่ที่นี่ คืนนี้จึงฉลองด้วยการทานหม้อไฟ รวมถึงพูดคุยให้กำลังใจกัน ต้อนรับทัวร์นาเมนต์การแข่งที่กำลังจะมาถึง ระหว่างนั้น โยอันได้รับข้อความมาจากผู้ช่วยประธานเจียง บอกให้เธอติดต่อเขากลับโดยด่วน หลังพูดคุยกัน โยอันจึงบอกคนในทีมว่า เธอต้องกลับบริษัทยังสเปซก่อน ซานชวนเลยอาสาไปเป็นเพื่อน ตลอดเส้นทางที่ขับรถกลับ โยอันกังวลมาก เธอกลัวว่าสโมสรจะถูกปิด ขณะเดียวกันเมื่อประธานเจียงกลับมาบ้าน ภรรยาของเขาก็คุยเรื่องหย่ากับเขาอย่างจริงจัง เธอมีท่าทีนิ่งมากจนเขารู้สึกกลัวและระเบิดอารมณ์ใส่เธอ ในตอนนั้นโยอันก็มาที่บ้านของเขาพอดี เธอขอพบเขา ถามเขาว่าสโมสรเทนนิสกำลังจะถูกปิดตัวลงใช่ไหม ประธานเจียงตอบว่าใช่ ซานชวนที่เพิ่งรู้ตกใจมาก แต่เขาเก็บคำพูดของตัวเองไว้ จนมาส่งโยอันถึงบ้าน โยอันบอกซานชวนว่าไม่ต้องห่วง ยังไงเธอก็จะสู้ให้เต็มที่เพื่อรักษาสโมสรเทนนิสไว้ ซานชวนอาสาว่าเขาจะช่วยเธอเอง เขาพอมีความรู้ด้านดำเนินงานภายในองค์กรนิดหน่อย คืนนี้ซานชวนเลยช่วยงานโยอันที่บ้านของเธอ ไม่นานเจียวเจียวกับเฉินเจ๋อก็ตามมา ดูเหมือนตอนนี้ทุกคนจะรู้เรื่องที่สโมสรจะปิดตัวกันหมดแล้ววันต่อมาประธานเจียงเผชิญหน้ากับภรรยาด้วยความลำบากใจ ทั้งสองคนคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าเมื่อวาน ประธานเจียงขอเวลาไต่ตรองอีกสักนิด แล้วเขาจะให้คำตอบเรื่องหย่ากับเธออย่างแน่นอน เวลาต่อมาโยอันมาหาประธานเจียงที่บริษัท ต้องการให้เขาทบทวนเรื่องการปิดตัวสโมสรเทนนิส เธอได้นำแผนรายได้ของสโมสรมาให้เขาดูขอเวลาเขาอีกสองเดือน สโมสรต้องทำกำไรได้แน่นอน แต่ประธานเจียงไม่ยอม เขาได้คุยกับประธานเกาหลีน้อยเรื่องนี้แล้ว การปิดสโมสรถือเป็นการไว้หน้าประธานเกาหลีน้อย ซึ่งก็นับว่าเขาปิดสโมสรแห่งนี้เพราะเรื่องส่วนตัว ประธานเจียงบอกให้โยอันเลิกวุ่นวายกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว ซ้ำยังบอกให้เธอกลับมายังสเปซ เขาจะให้เธอเป็นผอ.โยอันเลือกปฏิเสธ เธอบอกว่าการเป็นผู้จัดการทีมคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของเธอแล้ว ถ้าเขาจะตัดช่องน้อยแต่พอตัว ก็อย่าเหมารวมเธอเข้าไปด้วย เจียวเจียวเองก็พยายามโน้มน้าวประธานเจียงอย่างเต็มที่ ถึงกับส่งข้อความบอกให้อีกฝ่ายกับแม่มาดูเขาฝึกซ้อม ถึงแม้ประธานเจียงจะเห็นความพยายามของลูกชาย แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนความคิดเขาได้ มีเพียงแม่ที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวเจียวเจียว แม่บอกเรื่องที่จะหย่ากับพ่อ เจียวเจียวนั้นเขาไม่รู้สึกแปลกใจสักนิด แต่เขาเสียใจที่พ่อไม่เห็นความพยายามของเขา เจียวเจียวร้องไห้และฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่งขณะเดียวกัน โยอันกำลังอธิบายถึงเหตุผลในการปิดสโมสรให้ผู้ปกครองของสมาชิกสโมสรฟัง ในตอนนี้เธอกำลังเร่งหาผู้ลงทุนคนใหม่ เธอเองก็ไม่อยากให้สโมสรแห่งนี้ปิดตัวลงเช่นกัน ผู้ปกครองหลายคนจึงเชียร์ให้โยอันหาผู้ลงทุนและเปิดสโมสรได้เร็วๆ พวกเธอจะพาลูกไปฝากเรียนที่นั่นอย่างแน่นอน โยอันจึงขอเวลาหนึ่งเดือน นอกจากนี้ผู้ช่วยของประธานเจียงที่คอยให้ข้อมูลโยอัน เขาถูกประธานเจียงเล่นงานจนตกงาน โยอันจึงรับเขาเข้าทำงานแทนโยอันกับซานชวน คนหนึ่งหาผู้ลงทุน อีกคนก็หาสถานที่เปิดสโมสร ต่างช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้น มีคืนหนึ่งโยอันนอนไม่หลับ ซานชวนโทรหาเธอ โยอันบอกว่าเธอรู้สึกว่าวันนี้ผ่านไปยากลำบากมาก และเธอไม่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเท่าไหร่ ซานชวนได้ยินแบบนั้น เขาไม่รีรอที่จะไปหาโยอันที่บ้านของเธอ เผลอแป๊บเดียวซานชวนก็มาเคาะประตูบ้านโยอันซะแล้ว ทั้งสองช่วยกันทำมื้อดึกและทานอย่างอร็ดอร่อย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเล่นเกมด้วยกัน ระหว่างนั้นซานชวนได้ให้สร้อยคอเป็นของขวัญโยอัน เขาไม่หวังให้เธอยอมรับเขาในเร็วๆนี้ เพียงแต่เขาจะคอยอยู่ข้างๆเธอ โยอันรับมาด้วยความรู้สึกยินดีผลจากการที่สโมสรถูกปิด ทำให้ทุกคนไม่มีสนามซ้อม ต้องไปเช่าของคนอื่น และอาจต้องฝากทุกคนเข้าสโมสรอื่นไปก่อน โยอันคิดได้อยู่ที่หนึ่ง นั่นก็คือสโมสรของหยางไคฉีแฟนเก่าของเธอ หลวนเนียนอึ้งมาก ไม่คิดว่าโยอันจะเลือกที่นี่ ด้านประธานเจียงนั้น เขาตามสืบข่าวภรรยาว่าเธอนอกใจเขาหรือเปล่า ถึงได้อยากหย่ากับเขา จนได้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง ว่าเธอมักไปเจอพ่อครัวคนหนึ่งบ่อยๆภรรยาจึงบอกประธานเจียงว่า สาเหตุที่เธออยากหย่ากับเขา ไม่ใช่เรื่องนอกใจอย่างแน่นอน ตอนแรกเธอคิดจากไปโดยไม่เรียกร้องอะไรแล้ว แต่เขาปลักปลำเธอแบบนี้ ดังนั้นการแบ่งทรัพย์สินระหว่างเธอกับเขา เธอจะคิดทุกบาททุกสตางค์ อสังหาริมทรัพย์ที่เธอเป็นคนลงทุน เธอจะเรียกคืนจากเขาให้หมด ขณะเดียวกัน โยอันนัดพบหยางไคฉี ระหว่างเธอกับเขาเคยมีอดีตที่ขมขื่นร่วมกันในช่วงมหาลัย โยอันบอกให้หยางไคฉีรับนักกีฬาของเธอไว้ เธออยากให้พวกเขาได้ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ปีนี้ หยางไคฉีกลับไม่ค่อยอยากคุยเรื่องนี้เท่าไหร่ เขาถามโยอันว่าเธอเป็นยังไงบ้าง ยังโสดอยู่หรือเปล่า หยางไคฉีมีท่าทีสนใจโยอัน โยอันตอบว่าเธอสบายดี ไม่นานจากนั้นอยู่ๆซานชวนก็มาปรากฏตัวที่นี่ เขาแนะนำตัวกับหยางไคฉีว่าเขาเป็นนักกีฬาในทีมของโยอัน และยังเป็นแฟนของเธออีกด้วย หยางไคฉีถึงกับทำหน้าไม่ถูกโยอันรู้สึกขำขันกับท่าทางหึงหวงเหมือนเด็กน้อยของซานชวน ซานชวนนั่งฟังโยอันคุยกับหยางไคฉีเรื่องรับนักกีฬาเข้าทีม อีกฝ่ายพอรู้ว่าโยอันมีแฟนแล้วก็ไม่ค่อยอยากช่วยเธอเท่าไหร่ โยอันจึงเอาเรื่องที่เขาเคยทำให้เธอถูกไล่ออกจากมหาลัยมาขู่ หยางไคฉีถึงได้ยอมลงให้ บอกว่าถ้าอยากให้เขายอมรับ ก็ให้คนของโยอันมาแข่งกับคนของเขา ซานชวนรับคำท้าทันที พร้อมกับลากโยอันออกจากที่นั่นซานชวนงอนโยอัน เขาไม่ชอบใจเลยที่เธอมาขอร้องหยางไคฉี โยอันกลับหัวเราะใส่เขา ไม่คิดว่าเขาจะคิดเล็กคิดน้อยขนาดนี้ ซานชวนกลับมาวางแผนกับเจียวเจียวเฉินเจ๋อและไต้อี้ พรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเอาชนะคนของหยางไคฉีเพื่อเข้าทีมให้ได้ ถึงแม้โอกาสจะน้อยมากก็ตาม วันต่อมาสี่หนุ่มจึงไปเผชิญหน้ากับหยางไคฉี หยางไคฉีไม่คิดให้พวกเขาแข่งเทนนิสกัน แต่จะให้พวกเขาเล่นฟุตบอลแบบวอลเลย์บอลแทนในสนามเทนนิส กติกาง่ายๆ บอลห้ามออกนอกเส้น และห้ามร่วงพื้น ทีมไหนได้ สิบเอ็ด คะแนนก่อน ทีมนั้นถือว่าชนะ ถ้าชนะทีมของเขาได้ เขาจะให้ซานชวนกับเพื่อนเข้าทีมของเขาหนุ่มๆทั้งสี่คนนั้นไม่มีใครเล่นฟุตบอลเป็นเลย เฉินเจ๋อเป็นคนแรกที่ถูกอัดบอลใส่จนเลือดกำเดาไหล พวกเขาจึงต้องวางแผนการเล่นใหม่ แน่นอนว่าด้วยประสบการณ์การเล่นแล้ว ไม่มีโอกาสที่ทีมของซานชวนจะชนะได้เลย แต่พวกเขาก็ทุ่มเทเล่นกันจนสะบักสะบอม สุดท้ายพลิกเกมชนะได้ด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อสิบ แต่หยางไคฉียังไม่เลิกเล่นลูกไม้ เขาบอกว่าจะเข้าทีมของเขามีกฎอยู่หนึ่งข้อ เขาเอาไวน์ขวดยักษ์ออกมาหนึ่งขวด บอกซานชวนกับเพื่อนว่าถ้าอยากเข้าทีมของเขาก็ดื่มไวน์ขวดนี้ให้หมด ซานชวนกับเพื่อนแบ่งไวน์กันคนละแก้ว ในตอนนั้นโยอันมาถึงพอดี เธอถามว่าพวกเขากำลังทำอะไรกัน ทำไมถึงมีไวน์ด้วย หยางไคฉีตอบว่าทุกที่ล้วนมีกฎ โยอันไม่คิดว่าเขาจะรังแกคนของเธอขนาดนี้ โยอันบอกให้เฉินเจอรินให้เธอหนึ่งแก้ว เธอบอกว่ากฎของทีมเธอคือการลุยไปพร้อมกัน ห้าคนจึงกระดกไวน์ด้วยกัน โยอันพูดกับหยางไคฉีว่า หวังว่าเขาจะเป็นลูกผู้ชายมากพอ คำไหนคำนั้น โยอันบ่นตลอดทางที่เดินออกมา ในตอนนี้เหลือเพียงเธอกับซานชวนอยู่ด้วยกันสองคน ซานชวนลากโยอันให้เดินไปที่บอร์ดนักศึกษาดีเด่นของมหาลัย เขาจำได้ว่าเธอเคยพูดเรื่องที่เธอถูกไล่ออกจากมหาลัยเพราะหยางไคฉี ซานชวนขอยืมลิปสติกโยอัน เขาเขียนชื่อโยอันลงบนบอร์ดนักศึกษาดีเด่น โยอันซึ้งในการกระทำของซานชวนเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าในตอนนี้เธอเมาอยู่หรือเปล่า แต่เธอก็ได้ทำเรื่องบางอย่างให้ซานชวนแปลกใจ โยอันเดินเข้าไปจูบแก้มซานชวน ซานชวนถึงกับนิ่ง ก่อนที่เขาจะเป็นฝ่ายจูบเธอบ้าง ทั้งสองเปิดโรงแรมและอยู่ด้วยกันทั้งคืน เช้าวันต่อมาโยอันอยากจะบ้าตาย ทำไมเธอถึงได้ปล่อยตัวแบบนี้ โยอันจะย่องออกจากห้องก่อนซานชวนตื่น แต่กลับไม่ทัน พวกเขาจึงต้องนั่งเคลียร์กันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน โยอันทำเหมือนว่าเรื่องเมื่อคืนไม่ได้มีความหมายอะไรกับเธอ นั้นทำให้ซานชวนเสียใจมาก เขาถามโยอันว่าเธอไม่นึกชอบเขาเลยสักนิดหรอ เมื่อไม่ได้คำตอบตามใจ ซานชวนจึงพูดขึ้นมาว่าเขาไม่อยากเล่นเทนนิสต่อไปแล้ว โยอันนึกอยากตบปากตัวเอง ทำไมเธอถึงได้พูดเรื่องที่ทำให้คนอื่นเสียใจแบบนี้ออกไป ซานชวนกลับบ้านด้วยสภาพโกรธเกรี้ยว ในขณะที่โยอันก็เครียดมาก เธอส่งข้อความขอโทษซานชวนที่พูดไปแบบนั้น แต่เขากลับบล็อกเธอ เธอจึงขอเป็นเพื่อนเขาใหม่ ซานชวนเปิดโทรศัพท์ดู ในตาของเขายังคงเป็นสีแดงก่ำ เนื่องจากผ่านการร้องไห้มา โยอันออกมาวิ่งคลายเครียด เธอได้รับสายจากเฉินเจ๋อ อีกฝ่ายบอกว่าไม่สามารถติดต่อซานชวนได้ โยอันทำได้เพียงส่งข้อความบอกซานชวน ให้เขาไปหาเจียวเจียว ติดต่อเรื่องลงทะเบียนแข่งได้แล้ว ซานชวนหงอยมากกว่าเก่า โยอันไม่คิดง้อเขาเลยสักนิด เขาจึงเอาอารมณ์ทั้งหมดมาลงที่พ่อปลอมๆขณะเดียวกัน เหลียงเถาก็กำลังประสบปัญหาหน้าที่การงาน ความนิยมของเธอกับซูเคอร์ลดลง ซ้ำเจ้านายยังบอกให้เหลียงเถาไปทำศัลยกรรมจมูก ซึ่งเหลียงเถาไม่อยากทำ เธอจึงต้องทบทวนเรื่องหน้าที่การงานใหม่ กลับมาบ้านแม่ก็เอาแต่พูดเรื่องเงิน จนเธอทนไม่ไหวจูงจักรยานออกจากบ้าน บังเอิญเจอเจียวเจียว เจียวเจียวเห็นเหลียงเถาร้องไห้เลยปลอบใจเธอวันนี้โยอันมาบ้านแม่ เธอต้องหาอะไรทำสักอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่าน ส่วนซานชวนก็หมกตัวอยู่แต่ในห้อง โยอันรู้สึกทนไม่ไหวอีกต่อไป ในเวลาต่อมาเธอเลยมาหาซานชวนที่บ้านของเขา เห็นเขาถือกล่องบุหรี่ คิดว่าเขาสูบบุหรี่ ซานชวนไม่อยากคุยกับโยอัน เขาเดินกลับเข้าไปในบ้านบอกเธอว่าเขาไม่อยากเล่นแล้วโยอันเองก็เสียใจเหมือนกันที่เรื่องเป็นแบบนี้ เธอมาหาหลัวเนียน บอกเพื่อนว่าซานชวนไม่สนใจเธอแล้ว หลัวเนียนถึงกับตกใจ เมื่อคืนโยอันเพิ่งเล่าเองว่าเผลออย่างว่ากับซานชวน โยอันสารภาพบาปว่า เธอพูดจาทำร้ายความรู้สึกซานชวน หลัวเนียนเลยปลอบใจเพื่อน ซ้ำยังบอกให้โยอันลองเปิดใจให้ซานชวนดู มันอาจจะดีก็ได้ เวลาต่อมาเหลียงเถายังคงถูกหัวหน้าต่อว่าเรื่องงาน ตอนแรกเธอไม่เข้าใจว่าทำไม จนมาเก็ตเมื่อเห็นซูเคอร์จูบกับหัวหน้าบนรถ เมื่อเจอซูเคอร์ เธอถามเขาว่าทำแบบนั้นทำไม หัวหน้ามีครอบครัวแล้วนะ ซูเคอร์ไม่คิดปิดบัง เขาบอกเหลียงเถาว่าวงการนี้อยู่ยาก ถ้าหากเขาสามารถเกาะหัวหน้าได้ เส้นทางนี้ของเขามันจะง่ายมากขึ้น เหลียงเถาไม่รู้ว่าควรพูดยังไงกับเขาดี เธอเลยบอกว่าวันนี้เธอไม่ถ่ายรายการแล้ว เหลียงเถากลับมาทบทวนเรื่องงานที่บ้าน ก่อนจะออกไปร้านอินเทอร์เน็ตเพราะเบื่อที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน เธอบังเอิญเจอเจียวเจียวอีกแล้ว ชาติที่แล้วเธอกับเขาคงเป็นคู่อาฆาตกันมาแน่ๆ สองคนหนีออกจากบ้านด้วยกันทั้งคู่ เจียวเจียวชวนเหลียงเถากินข้าว เขาอาสาเป็นคนเลี้ยงเธอเอง เธอจึงตอบรับทันที สองคนแลกเปลี่ยนเรื่องของกันและกัน เหลียงเถาประกาศลงโซเชียลว่าเธอกับซูเคอร์แตกคอกันแล้ว เจียวเจียวเห็นความกล้าหาญของเธอ ดังนั้นเขาจึงจะไปจัดการพ่อที่บ้านบ้างพ่อกับแม่เจียวเจียวคุยกันเรื่องใหญ่ครั้ง ประธานเจียงพยายามยื้ออย่างเต็มที่ แต่ภรรยาของเขาบอกว่าเธอเหนื่อยแล้ว เจียวเจียวเองหลังคิดได้ เขากลับมาที่บ้านแล้วบอกพ่อว่าพอเถอะ ปล่อยแม่ไปได้แล้ว เจียวเจียวยื่นหนังสือหย่าให้พ่อเซ็น ก่อนจะลากกระเป๋ามาที่บ้านซานชวน เขาบอกอันชงว่าขออยู่ด้วยสักสองสามวัน เขากำลังหนีออกจากบ้าน คืนนี้เจียวเจียวจึงต้องนอนที่บ้านซานชวน เขาพูดให้ซานชวนคิดเรื่องการแข่งเทนนิสต่อ พยายามกันมาขนาดนี้จะยอมแพ้ง่ายๆหรือไง เช้าวันต่อมาเจียวเจียวคิดลากซานชวนไปซ้อม แน่นอนว่าเขาไม่ยอมไป ซานชวนยังคงเล่นตัว ทั้งที่ความจริงแล้ว ในใจของเขาอยากไปใจแทบขาด ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า